โรคมันก็พัฒนาขึ้นอย่างโควิดมันก็มาช่วงนี้นะแต่
ใช่
ครับ
ว่าหน้าฝนแบบนี้โรคไข้เลือดออกเนี่ยอยู่กับเราทุกปีนะคุณผู้ชมแต่ไม่อยากให้คุณผู้ชมรู้สึกว่าแล้วยังไงอะชินแล้วไม่ได้นะคะเพราะยิ่งใครเนี่ยที่ติดโควิดแล้วถ้าเกิดเป็นไข้เลือดออกอีกโอกาสเสียชีวิตมีเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นนำเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังกับชิสามาแชร์ ฝนตกมาแบบนี้คุณผู้ชมต้องเฝ้าระมัดระวังโรคไข้เลือดออกด้วยเพราะว่าจากการเฝ้าระวังของกรมควบคุมโรคนะคะบอกว่าโรคไข้เลือดออกนับตั้งแต่1 มกราคมถึง1 กันยายนปีนี้เนี่ยมีผู้ป่วยมากถึง 6,485 รายเสียชีวิตแล้ว6 รายนะคะกลุ่มที่เสียชีวิตมากที่สุดก็คือ 5-14 ปียังเด็กๆอยู่เลยนะ
อืม ครับ
รองลงมาก็เป็นกลุ่มวัยรุ่นคือ 15-24 ปีค่ะ
อืม
สาเหตุคือว่าได้รับการวินิจฉัยล่าช้า
อ๋อ
คือบางคนคิดว่าเป็นไข้ทั่วไปไม่ไปหาหมอหรือรักษาผิด
ไม่รู้ ใช่ไหม
ค่ะ
นะมาเจออีกทีก็คือไม่ทันแล้วรวมถึงใกล้ชิดกับแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายด้วยนะคะ
ครับ
แล้วยิ่งสถานการณ์ช่วงนี้ฝนตกหนักมันมีความชื้นเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายด้วยทำให้เกิดการระบาดมากด้วยแต่ที่น่าตกใจแล้วก็ต้องเตือนกันไว้นะคะว่าถ้าหากว่าผู้ป่วยที่เป็นโควิด -19 อยู่แล้ว
อา
ถ้าโดนยุงกัดเป็นไข้เลือดออกอีกอาการจะทรุดหนักอย่างเร็ว
อืม
จนกระทั่งอาจทำให้เสียชีวิตได้นะคะเพราะฉะนั้นย้ำเตือนกันตรงนี้ค่ะว่ากลุ่มเสี่ยงที่มีโอกาสที่จะติดไข้เลือดออกหรือเป็นไข้เลือดออกมากเนี่ยก็คือผู้สูงอายุ
ครับ อืม
กลุ่มที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังหรือเด็กที่มีน้ำหนักเกินเกณฑ์ด้วยนะ
ครับ
อันนี้เฝ้าระวังให้ดีค่ะแล้วถ้าหากว่าเป็นไข้ขึ้นมาให้ผู้ชมสังเกตอาการนะคะว่าเอ๊ะฉันเป็นไข้เลือดออกหรือว่าเป็นโรคไข้หวัดทั่วไป
เออ
คือถ้าเป็นไข้เลือดออกเนี่ยนะคะก็จะรู้สึกว่ามีไข้สูงปวดเมื่อยตัวปวดกระบอกตาแล้วก็จะมีตุ่มๆสีแดงๆเป็นจ้ำๆนะ
ค่ะ
อ๋อ
คะอันนี้คือไข้เลือดออกก็เห็นได้อย่างชัดเจน
สังเกตให้ดีสังเกตให้ดี
ใช่ค่ะและที่สำคัญคือยาซื้อยามาทานเอง
ครับ
โดยเฉพาะยาลดไข้กลุ่มแอสไพริน
อืม
ไอบูโพรเฟนพวกนี้เพราะมันยิ่งจะทำให้เลือดออกมากขึ้นนะคะ
ครับ
ถ้ารู้สึกปวดหัวไม่ไหวจริงๆพาราเซตามอลเท่านั้น
ค่ะ
จริง
แต่แนะนำเพิ่มเติมอย่างนี้แล้วกันคุณผู้ชมให้ใช้มาตรการ3เก็บป้องกัน3โรค
ยังไง
เก็บแรกคือเก็บบ้านค่ะเก็บบ้านให้สะอาดนะคะอย่าให้มีมุมอับทึบที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายเก็บที่2คือเก็บขยะภาชนะต่างๆนะคะคว่ำซะกะละมังถังหม้ออะไรก็แล้วแต่
อา ครับ
สุดท้ายคือเก็บน้ำเก็บน้ำคืออย่างเช่นใครบ้านใครมีโอ่งอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่
หาฝามาปิด
อะ
แล้วก็เนี่ยคือวิธีการฉีดพ่นสารเคมีกำจัดลูกน้ำยุงลายนะคะโดยให้ทางหน่วยงานในพื้นที่เขาจะมาจัดการดูแลให้
ครับ อืม
ส่วนป้องกัน3โรคคือป้องกันได้ไข้เลือดออกป้องกันเชื้อไวรัสซิกาแล้วก็โรคไข้ปวดข้อยุงลายนะคะ ก็นำข้อมูลมาฝากเตือนกันคุณผู้ชมเพราะว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวที่บางคนก็มองข้ามผ่านไปอย่างไรก็ตามถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรือความช่วยเหลือใดๆก็สอบถามกรมควบคุมโรค
ครับ
ค่ะ
1422 นะคะ
อืม
เรื่องนี้รู้แล้วแชร์ได้เลยค่ะ
ครับสวัสดีครับน้องๆครับสำหรับวันนี้ 919 ก้าวผ่านโควิดร่วมคิดทุกหน่วยงานสื่อสารเป็นหนึ่งเดียวของเรานะครับก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 23 กันยายนแล้วนะครับพี่ก็มีเวลาที่จะมาพูดคุยสื่อสารกับพวกเราอีก 8 วันนะครับก็นับถอยหลังก็เหลือ 8 วันแล้วนะครับที่จะทำงานร่วมกับพวกเรานะครับ ก็ มี สิ่งดีๆนะครับที่จะมาให้ข้อมูลสื่อสารกับน้องๆนะครับก็เนื่องจากว่า ในวาระแรกนะครับที่ท่าน รองประธานศาลปกครองสูงสุดครับท่านชาญชัยแสวงศักดิ์นะครับที่ท่านจะ ปฏิบัติหน้าที่แทนประธานศาลปกครองสูงสุดตั้งแต่วันจันทร์ที่ 27 กันยายนนี้นะครับก็มีเรื่องที่จะประชาสัมพันธ์ เชิญพวกเรานะครับเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ ซึ่งจะมี อยู่ 2 วันด้วยกันนะครับใน วันแรกก็คือวันที่ 27 กันยายนนะครับช่วงเวลา 9:30 นถึง 10:30 นเนี่ยนะครับ ก็ ตรงนี้เนี่ยจะมีการเชิญท่านตุลาการศาลปกครองทุกท่านนะครับรวมไปถึง พวกเราบุคลากรของสำนักงานศาลปกครองทุกคนนะครับเพื่อร่วมฟังการแถลงแนวทางการดำเนินงานของท่านรองประธานศาลปกครองสูงสุดท่านชาญชัยแสวงศักดิ์นะครับใน วาระการปฏิบัติหน้าที่แทนประธานศาลปกครองสูงสุดนะครับโดยที่จะสามารถรับฟังได้ โดยผ่าน 4 ช่องทางดังนี้นะครับ ช่องทางแรกก็เป็นการ รับฟังผ่านระบบ Cisco WebEx Meeting นะครับก็อยู่หมายเลขห้องประชุมนะครับ 2519 198 0961 นะครับโดยใช้รหัสผ่าน 12345678 นะครับ ก็จะมี ลิงก์เพื่อเข้าสู่การประชุมด้วยนะครับก็อันนี้ก็สามารถที่จะติดต่อที่หน่วยงานเราได้นะครับ อีกช่องทางหนึ่งก็คือเป็น live streaming ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะครับช่องทางที่3นะครับก็เป็นระบบ video conference นะครับซึ่งอันนี้ก็จะ ถ่ายทอดไป สำนักงานศาลปกครองในภูมิภาคทุกแห่งด้วยกันนะครับแล้วก็ ส่วนที่4นะครับที่เราคุ้นชินกันนะครับก็คือเป็นระบบเสียงตามสายในอาคารศาลปกครองที่แจ้งวัฒนะเนี่ยนะครับซึ่งก็ ส่วนต่างๆเหล่านี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ โดยที่ประสานงานกับทางบห.สำนักเราก็แล้วกันนะครับก็สามารถเข้าได้ทุกช่องทางเลยครับ สำหรับในอีกวันหนึ่งครับก็คือวันอังคารที่ 28 กันยายนนะครับช่วงเวลาบ่ายโมงครึ่งถึง 4 โมงเย็นนะครับ ก็จะขอเชิญ น้องๆสำนักงานศาลปกครองทุกคนนะครับ รับฟังการบรรยายนะครับในหัวข้อ นโยบายและทิศทางการดำเนินงานของศาลปกครองนะครับ โดยท่านชันชัยแสวงศักดิ์นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย เราก็สามารถรับฟังได้4ช่องทางนะครับก็คือ ช่องทางแรกก็เป็นระบบ Microsoft Teams นะครับก็ โดยสามารถคลิกลิงก์ เพื่อเข้าสู่การประชุมได้นะครับก็โดย ขอ ลิงก์ทางบห.เราได้นะครับ อีกช่องทางหนึ่งก็คือเป็น Live Streaming ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ ระบบ video conference ที่จะสื่อสารไปยังสำนักงานศาลปกครองในภูมิภาคทุกแห่งนะครับ รวมถึงระบบเสียงตามสายในอาคารศาลปกครองที่แจ้งวัฒนะด้วยนะครับก็ในภูมิภาคนี้ครับถ้าจะเชื่อมโยงไปแล้วก็ไปเปิดในระบบเสียงตามสายของแต่ละอาคารเราก็มีระบบนี้อยู่ด้วยนะครับก็สามารถดำเนินการได้หลากหลายช่องทางนะครับก็แล้วแต่ น้องๆสะดวกช่องทางไหนนะครับหรือว่าทาง หน่วยงานไหนสะดวกทางช่องทางไหนก็ สามารถที่จะลิงก์เพื่อจะชมกันได้นะครับก็จะได้ ความรู้ความเข้าใจในการขับเคลื่อนการทำงานในปี 65 ต่อไปด้วยนะครับ ครับสำหรับเรื่องดีๆอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือ ทางสำนักบริหารกลางของเราก็ได้มีการประสานงานกับทางโรงพยาบาล World Medical นะครับซึ่งเขาจะมีการฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะครับให้กับ บุตรธิดาของบุคลากรของเรานะครับทั้งศาลปกครองและสำนักงานศาลปกครองนะครับซึ่ง บุตรธิดาก็เป็นช่วงอายุ 12-18 ปีนะครับโดยจะมีกำหนดฉีดวัคซีนไฟเซอร์ในวันที่ 29 กันยายนนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ย ก็อาจจะทำหนังสือแจ้งเป็นทางการไม่ทันนะครับพี่ก็เลยให้ทางท่านผอ.ชำนาญกับสำนักบริหารกลางเนี่ยแจ้งไปยังท่านผู้อำนวยการสำนักนะครับสำนักงานศาลแล้วก็วิทยาลัยนะครับก็เพื่อ ให้ทราบนะครับเพื่อจะได้รวบรวมรายชื่อ ของพวกเรานะครับว่ามีบุตรมีธิดาที่ประสงค์จะฉีดวัคซีนอันนี้ก็คืออายุย้ำอีกทีนะครับ 12-18 ปีนะครับซึ่งก็ขอให้รวบรวมส่งให้สำนักบริหารกลางนะครับขอเป็นวันนี้นะครับวันที่ 23 นี้นะครับเพื่อจะได้ รีบส่งไปทาง World Medical เขานะครับก็ตรงนี้ก็เป็นสิ่งดีๆที่เราได้ประสานงานกับทาง World Medical มาโดยตลอดนะครับแล้วก็เวลาเขามี โครงการมีกิจกรรมที่สามารถที่จะ ดูแลสนับสนุนให้ศาลปกครองและสำนักงานศาลปกครองได้เขาก็จะแจ้งมาให้เราทราบนะครับ ตรงนี้ก็ ลองไปเช็คดูนะครับรีบรวบรวมข้อมูลส่งให้สำนักบริหารกลางเขานะครับ สำหรับในส่วนของพี่เองก็คิดว่าจะ ทำงานร่วมกับพวกเราจนถึงวันสุดท้ายที่รับราชการเลยนะครับ ก็คือวันที่ 30 กันยายนนะครับ ซึ่งก็ได้ให้ทางสำนักบริหารกลางเนี่ยนัดประชุมท่านผู้บริหาร ทั้ง ในส่วนกลางแล้วก็ภูมิภาคนะครับ ในวันที่ 30 กันยายนในช่วง 9:30 นนะครับ แต่ว่าก็คิดว่า ก็จะเลยถือโอกาสนะครับ ได้พูดคุยกับน้องๆทุกคนนะครับ ทั้งส่วนกลางและก็ภูมิภาคนะครับ ก็ เดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์ให้ทราบอีกทีนะครับ ว่าจะ พูดคุยกับพวกเราผ่านช่องทางอะไรได้บ้างนะครับ ในวันที่ 30 กันยายนนะครับ ก็กะไว้ว่าก็หลังจากที่พี่ได้ ประชุมกับท่านผู้บริหารแล้วก็พูดคุยกับพวกเราทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ จะได้มีการให้ประชุมผู้บริหารสำนักงานต่อไปนะครับ ในเรื่องของการเตรียม ทิศทางในการทำงานในปี 65 ต่อไปด้วยนะครับ ก็ ประชาสัมพันธ์คร่าวๆไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คิดว่าจะได้พบปะกับพวกเรา ในวันสุดท้ายคือ 30 กันยายน ก็คืออยากจะพบปะกับพวกเราทุกคนเลยนะครับ ก็จะถือโอกาสนั้นไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอฟังอีกทีนะครับ ก็จะเป็นช่วงนี้ครับ ช่วงตั้งแต่ 9:30 นนะครับ ก็ในวันที่ 30 กันยายนนะครับ เป็นวันสุดท้ายที่พี่ทำงานร่วมกับพวกเรานะครับ เดี๋ยวก็จะให้ข้อมูลกันอีกทีแล้วกันนะครับ ก็สำหรับในวันนี้ก็คงจะใช้เวลา พอประมาณแค่นี้ก่อนนะครับ ให้ข้อมูลกัน คร่าวๆก่อนนะครับ ก็ขอให้พวกเราส่งกำลังใจครับให้กับบุคลากรทางการแพทย์สาธารณสุข แล้วก็ผู้เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็ที่อย่าลืมก็คือว่าเราก็เข้มข้นกับมาตรการที่เรา ทำกันไว้นะครับ ก็4ข้อนะครับ ก็คงไม่ทวนกันอีกทีนะครับ ก็ขอให้พวกเรา ใช้มาตรการต่างๆเหล่านี้ทั้งอยู่ที่บ้านและก็อยู่ที่ทำงานนะครับให้เข้มงวดนะครับ ก็จะเป็นการแบ่งเบาภาระทางบุคลากรทางการแพทย์สาธารณสุขไปได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือตอนนี้อยู่ระหว่างการที่คณะกรรมการกำลังพิจารณานะครับ คลิปวิดีโอ1นาทีที่พวกเราส่งกันมานะครับ เพื่อที่จะให้รางวัลกันนะครับ แต่ว่า นอกเหนือจากกิจกรรมนี้แล้วนะครับ เราก็สามารถทำได้ต่อเนื่องนะครับ มีเวลาก็ทำคลิปวิดีโอ1นาทีครับ ส่งไปให้ เพื่อนๆเรานะครับ ครอบครัวเราญาติพี่น้องเรานะครับ เพื่อส่งพลังใจให้ครอบครัวประเทศไทยผ่านภัยโควิดไปด้วยกันนะครับ ส่งสิ่งดีๆนี้ครับให้สังคมไทยของเราครอบครัวประเทศไทยของเรานะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พวกเราทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ
จากวันนี้ไป ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ไม่รู้หนทางที่วางข้างหน้า นั้นจะหนักหนา สักเท่าไหร
เรื่องที่เผชิญ ไม่รู้มันจะจบลงเมื่อไหร่ ต้องพบต้องเจอความทุกข์ยังไง แค่ไหนเพียงใด ไม่มีใครจะตอบได้
แต่สิ่งเดียวที่ฉันรู้จากนี้ไปเราเท่านั้น ที่ต้องรู้ชะตากรรมที่เราเจออยู่
จะปวดร้าวสักเพียงไหนจะทุกข์ทนสักเท่าไร สิ่งที่พวกเรานั้นพอจะทำได้
คือส่งกำลังใจให้กันและกันก่อน ในความทุกข์ร้อนที่เราเจออยู่ จะดีร้ายสักเท่าไหร่ แค่ไหนก็ต้องสู้ ถึงแม้ไม่รู้จะเจออะไร
ขอส่งกำลังใจให้เราได้เดินผ่าน ไม่ว่าเหตุการณ์เป็นแบบไหน และถึงแม้ทุกๆอย่าง นั้นต้องเริ่มใหม่ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้
เราเหมือนเป็นกวางในฤดูล่าสัตว์ เหมือนหนังดราม่าที่อยากให้ภาพตัด วันที่ทุ่มเทและเกมหมดหน้าตักกลับกลายเป็นสูญสลายและกลายเป็นกองซากปรักกลายเป็นลากหนักมานานแล้วติดแงกเหมือนกับเก่ากลายเป็นสถานการณ์ที่ต้องอยู่บ้านแล้วหลับกันยาว เวลาเดินช้าไปทั้งเข็มสั้นและทั้งเข็มยาวแต่แล้วเธอเชื่อหรือไม่ว่าฟ้ามืดจะยิ่งเห็นดาวฉันเห็นแสงแพรวพราวปรากฏอยู่ในไมตรีแห่งความรับผิดชอบและกำลังใจผ่านไอจี เราจะสู้วัด COVID ด้วยคำว่ามิตรภาพไม่ใช่สงครามหรือภัยรีฟังให้ดีว่าโลกทั้งผองคือพี่น้องกันฝากเพลงนี้แทนกำลังใจให้เราได้ร้องกันคืนอับแสงขอให้เธอมองแสงดาวที่ล้อมจันทร์เฝ้ารอแสงของเช้าวันใหม่ที่จะมาไปพร้อมๆกัน
ส่งกำลังใจ ให้กันและกันก่อน ในความทุกข์ร้อน
ที่เราเจออยู่ จะดีร้ายสักเท่าไหร่ แค่ไหนก็ต้องสู้ ถึงแม้ไม่รู้จะเจออะไร ก็ส่งกำลังใจให้เราได้เดินผ่าน ไม่ว่าเหตุการณ์เป็นแบบไหน และถึงแม้ทุกๆอย่าง นั้นต้องเริ่มใหม่ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้ จะไม่ทิ้งกัน จำไว้